นี่เราก็จะมาจับไก่นะครับ ตัวที่เราจะเชือดครับ ตัวผู้ตัวนั้นครับ นี่ จับได้แล้วครับ แล้วก็จะไปเชือดมันครับ เนี่ยจับมาเดี๋ยวไปเชือดนะครับ เราต้องท่าตะไคร้ ขั้นตอนแรกเราก็ก่อไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อไฟเสร็จแล้วก็ เราจะ ต้มน้ำนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับว่ามีอะไรบ้างก็คือเราจะตำ เป็น น้ำพริกนะครับ ก็คือมีพริกตะไคร้นะครับ แล้วพริกแล้วก็ เดี๋ยวเกลือนะครับ เราก็จะมา เกลือเครื่องปรุงด้วยนิดนึง แล้วก็เราก็จะตำนะครับ ให้มัน เป็น เป็นเครื่องแกงครับ แล้วก็เราจะมาทาทาลีด้วยนะครับ นี่ครับ ใส่หมดเลยนะครับ นี่ครับ ก็เอามา ไฟที่ก่อไว้ตะกี้นะครับ มาตั้ง หม้อ นะครับ ก็ ตำไปตำไปนะครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับ อยู่ที่สวนนะครับ นี่ตะไคร้ แล้วก็พริกไทยเกลือ พริก ตำ ตอนนี้เราตำเพื่อจะเอาไปทาบนเนื้อไก่นะครับ จะย่าง ตำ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 ให้มัน แหลก ตอนนี้น้ำที่เราต้มก็เดือดครับ เดี๋ยว น้ำออกมาแล้วก็จะ ตักไก่นะครับ นี่ครับ ก็ คนครับ ลวดมันร้อนนะครับ ครับ ทีแรกว่าจะย่างนะครับ ก็กลัวไม่มีสุกก็เลย ทำอย่างนี้ แทน <laughs> ต้มแทน จะเป็นเมนูออกมาหน้าตายังไงไม่รู้นะครับ แต่ใครที่ตำว่าจะใส่ ก็เอามา ใส่นี่แทนนะครับ มาต้มเนี่ย ไก่ เป็นไก่ต้มนะครับ ไม่ใช่ไก่ย่างนะครับ 4 โมง ก็มืดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่สุกนะครับ เริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ 6 โมงครึ่ง 7 โมงนะครับ ก็ 7 โมงยังไม่สุกนะครับ ก็เนื้อไก่มันจะ หยาบๆ นะครับ เราต้องต้มให้เปื่อยนะครับ ทีแรกว่าจะย่างนะครับ กลัวไม่สุกเลยต้ม มากินกันประเดี๋ยว ตอนนี้ก็เวลา 19 นาฬิกานะครับ 7 โมงยังไม่สุกอีกนะครับ รอให้มันสุกดีๆ ใจเย็นๆ นะครับ เดี๋ยวจะได้กินแน่นอน มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง นี่ไก่นะ เรียบร้อยแล้วเด้อเนี่ย ไก่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็รับประทานเลยได้เลยนะครับ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง นี่ไก่นะ เรียบร้อยแล้วเด้อเนี่ย ไก่ เอา